จุดพลิกผันทางเศรษฐกิจจะเกิดขึ้น ห้า จุดในปีนี้ และ ห้า จุดในปีนี้มองแต่ละจุดแล้วโอ้โหเหลือเชื่อ เศรษฐกิจนอกระบบประเทศไทยเกือบครึ่งหนึ่งของเศรษฐกิจจริงบนดิน ขณะเดียวกันคนจะตกงานในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์อีกกว่า หนึ่งแสน คนนะ พัชรพจน์นะฮะพัชรพจน์นันทรามาศผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับแล้วก็เป็นหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารกรุงไทยนะครับออกมาพูดถึงเศรษฐกิจไทยในปี หกแปด นะครับผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนเหลืออีก สิบเอ็ด เดือนแกบอกว่ามันจะมีจุดพลิกผันอยู่ ห้า ข้อก็ใช้คำสวยนะฮะจุดพลิกผันคือมันจะพลิกลงก็ได้พลิกขึ้นก็ได้นะครับปรากฏว่าดูแต่ละ ห้า ข้อที่แกะออกมาก็จะทำให้เห็นนะครับว่าเศรษฐกิจไทยทำไมเป็นแบบนี้และจะเป็นแบบไหนต่อไปข้อแรก จุดพลิกผันข้อแรกนะครับในมุมมองของหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ธนาคารกรุงไทยบอกว่าสงครามการค้ารอบใหม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจะทำให้สินค้าส่งออกของไทยเนี่ยเกินดุลการค้ากับสหรัฐสูง นี่คือจุดพลิกแรก คำว่าเกินดุลคืออะไรครับเราได้เปรียบอเมริกาถูกไหมฮะและนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์พูดชัดแล้วนะครับว่าประเทศไหนได้เปรียบการค้ากับเขาถูกจับตามองไม่ว่าจะเป็นทั้งมูลค่าสินค้าที่ส่งออกเข้าไปไม่ว่าจะเป็นทั้งอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งเขาจะมีการตรวจสอบโดยกระทรวงการคลังของอเมริกาว่าเข้าข่ายครอบงำหรือทำให้เอื้อประโยชน์ต่อการขายสินค้าเข้าอเมริกาได้มากหรือไม่นะครับนั้นจุดพลิกผันที่หนึ่งคือสงครามการค้าเกิดสินค้าส่งออกไทยไปเกินดุลการค้าเพราะฉะนั้นเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบกับสองอุตสาหกรรมคืออิเล็กทรอนิกส์กับสินค้าอุตสาหกรรมซึ่งอาจจะถูกเก็บภาษีนำเข้าสูง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มือก่ายหน้าผากได้เลยครับถ้าสมมติทำออกรูปแบบนี้คือเก็บภาษีอิเล็กทรอนิกส์กับสินค้าอุตสาหกรรมจากไทยเข้าเข้าอเมริกา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าสูงแล้วนะฮะนี่จะเก็บถึง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันจะอัตราใกล้เคียงกับที่เขาจะเก็บจีนเลยนะฮะนี่คือจุดพลิกผันแรกจุดพลิกผันที่สองครับเหลือเชื่อนะฮะท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเศรษฐกิจนอกระบบในประเทศไทยเนี่ย คิดเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเศรษฐกิจที่เป็นทางการและอยู่บนดินนี่คือจุดพลิกผันที่สอง ก็ไม่รู้พลิกขึ้นพลิกลงเหมือนกันนะฮะอาถามท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้นะครับจะมีจุดพลิกผันแบบพลิกขึ้นหรือพลิกลงส่ง ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยจะพลิกขึ้นพิมพ์ขึ้น ถ้าคิดว่าจะพลิกลงพิมพ์พลิกลงส่งเลยนะฮะถามท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีจุดพลิกผันปีนี้เนี่ยพลิกขึ้นหรือพลิกลงถ้าพลิกขึ้นพิมพ์พลิกขึ้นถ้าพลิกลงพิมพ์พลิกลงนะครับโอ้โห สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเกือบครึ่งหนึ่งของเศรษฐกิจเป็นทางการบนดินเนี่ยกลายเป็นนอกระบบ คือถ้าจะพูดไปว่าอยู่ใต้ดินก็ก็ไม่ผิดนะครับ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ธนาคารกรุงไทยบอกว่าทำให้เห็นสภาพความเป็นจริงของเศรษฐกิจไทยคือทั้งรายได้ก็ดีสภาพความเป็นอยู่ครัวเรือนก็ดีสวัสดิการของสังคมคนไทยก็ดีเนี่ยนะครับมันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับคือถ้าสมมุติว่าสามารถจะพลิกผันเศรษฐกิจนอกระบบบางส่วนเข้ามาได้เนี่ยนะครับก็จะทำให้มีทั้งรายได้สภาพความเป็นอยู่และเงินสวัสดิการเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็จะตอบโจทย์แล้วก็สะท้อนความเป็นอยู่ของประชาชนในทิศทางที่ดีขึ้นได้มากกว่านี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เหลือเชื่อจริงแต่จริงๆก่อนหน้านี้เคยมีคนทำวิเคราะห์แล้วนะฮะว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นนอกระบบนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ากังวลนะฮะถ้า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่นอกระบบแล้วเอากลับเข้ามาอยู่ในระบบได้นี่นะครับท่านผู้ชมคิดดูสิว่ามูลค่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะฮะจุดพลิกผันที่สามนะฮะเขาบอก perfect storm ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับจะมีเรื่องของการผลิตรถยนต์ลดต่ำลงกว่าหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับ เขาคาดการณ์ว่ายอดผลิตรถยนต์ในไทยปี หกแปดถึงหกเก้า คือปีนี้กับปีหน้านะครับเฉลี่ยจะอยู่ที่ต่ำสุดนะฮะ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ล้านคันต่อปีสูงสุดยังไม่เกิน หนึ่งจุดห้าสาม ล้านคันต่อปีและสองปีนี้ที่ยอดผลิตรถยนต์ไม่ว่าส่งออกหรือขายในประเทศที่เขาคาดการณ์ว่า หนึ่งจุดสี่เจ็ด ถึง หนึ่งจุดห้าสาม ล้านคันต่อปีนี่นะครับจะลดลงเฉลี่ยจากยอดผลิตรถยนต์ในอดีตของไทย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคิดดูดิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะไทยเราเคยผลิตรถยนต์เนี่ย เฉียดสองล้านคันมาแล้วนะครับในยุคที่แบบว่า รถคันแรกอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับดังนั้นถามว่าทำไมจึงเกิดปัญหานี้และจุดพลิกตรงนี้มันจะไปพลิกตรงที่ว่าหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ธนาคารกรุงไทยคาดว่าจะมีแรงงานในภาคอุตสาหกรรมรถยนต์ปีนี้ตกงาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนเลยนะครับตกงานในที่นี้คือถูกปลดจากเดิมเสร็จแล้วก็ย้ายไปทำที่ใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจุดพลิกผันที่สี่ฮะการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับอันนี้เขามองสวยเขามองว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับเข้ามา สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ล้านคนทั้งๆที่ก่อนหน้านี้หลายสำนักนะฮะเช่นสำนักวิจัยเศรษฐกิจของกสิกรบอกไม่หรอกปีนี้แผ่วซะด้วยซ้ำน้อยกว่าปีที่แล้วด้วยไม่ถึงสองหลักด้วยเพราะปีที่แล้วนี่สองหลัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้อาจจะเหลือแค่ ห้าถึงหก หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ และก็จะไม่ถึง สี่สิบ ล้านคนด้วยนะครับแต่สำนักที่มองสวยนะฮะบอกว่าจะถึง สี่สิบ ล้านคน และบอกว่านี่จะเป็นจุดพลิกผันแบบทำให้ท่องเที่ยวของไทยกลับเข้าสู่ปกตินะครับถามท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะมีจุดพลิกผันทางไหนระหว่างพลิกขึ้นหรือพลิกลง ถ้าพลิกขึ้นพิมพ์พลิกขึ้นถ้าพลิกลงพิมพ์พลิกลงไม่ใช่พลิกที่เรากินกินทานทานกันนะพลิกหมายถึง คว่ำเนี่ยนะครับเราคว่ำขึ้นคว่ำลงอะไรนะเดี๋ยวส่งกันมานะครับส่วนจุดที่ห้าก็คือ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการปลดลังศักยภาพของประเทศไทยในการเติบโตนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้ครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นกับดักหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่สูงไม่ว่าจะเป็นหนี้เสียในแต่ละประเภทนี่นะครับตรงเนี้ยมันจะยังล็อกศักยภาพของประเทศไทยไม่สามารถเติบโตไปได้นะครับก็เลยทำให้มีการประเมินห้าจุดพลิกผันที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทยนะฮะ